ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่ารถของท่านผู้ชมขับใช้งานกลางคืนแรกๆก็สว่างดีพอใช้ไปได้ปี 2 ปีไฟหน้าเริ่มไม่สว่างเปิดแล้วเหมือนยังไม่ได้เปิดเลยท่านใดนะครับที่พบปัญหาแบบนี้ในคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเชื่อว่าหลายๆท่านมักจะพบและประสบปัญหาแบบนี้คือเรื่องของไฟหน้ารถของท่านผู้ชมเองเริ่มไม่สว่างเปิดไฟออกไปเหมือนไม่ได้เปิดไฟขับออกต่างจังหวัดทุกเส้นทางที่ไม่มีแสงไฟขับแล้วรู้สึกระแวงทางมากๆท่านผู้ชมก็จะคิดและหาวิธีการแก้ไขบางท่านก็แก้ไขโดยการ search เว็บต่างๆที่มีการขายประเภทหลอดไฟนำมาเปลี่ยนเองแต่ก็ยังแก้ไขไม่สำเร็จหรือแก้ไขไปแล้วก็ยังไม่สว่างอยู่ดีนั่นแปลว่าหลายๆท่านนะครับที่ลองแก้ไขแต่ยังไม่ตรงจุดนั่นเองคราวนี้นะครับปัญหาของไฟหน้าที่ไม่สว่างมันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับพบปัญหาแบบนี้นะครับอย่าง Mercedes-Benz คันนี้นะครับ W212 หรือ eclass ซีดาน 4 ประตูพบปัญหาในเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างขับตอนแรกๆก็สว่างดีพอใช้มาปี 2 ปีเริ่มไม่สว่างแล้วเอ๊ะปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่เพื่อนๆในกลุ่มในขับก็แนะนำแล้วให้ไปเปลี่ยนหลอดบางทีก็ไปซื้อหลอดซีนอนมาบางทีก็ไปซื้อหลอด LED มาพอใส่เข้าไปก็ยังไม่แก้ไขได้ตรงจุดก็ยังไม่สว่างอยู่ดีและแบบนี้ทำอย่างไรก็เสียเงินหลายรอบวันนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่แน่ใจเริ่มรู้สึกไม่สว่างระแวงทางมาที่ศูนย์บริการของเรามาเข้าอุโมงค์ test แสงของเราจะ test แสงให้ฟรีและให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดเดี๋ยวมาดู Mercedes-Benz คันนี้กันนะครับถ้านำมาเข้าอุโมงค์แบบนี้แล้วและมา test แสงกันเราสามารถให้คำตอบได้เลยว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าของคันนี้นะครับ นี่ครับ ผมอยากให้เห็นแสงไฟตรงนี้จริงๆนะครับเปิดไฟมานะครับปึ๊บ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในกล้องนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมขอเช็คกล้องก่อนกับกล้องนะฮะว่าเปิดแล้วโอ้โห คือ ท่านผู้ชมครับ แทบจะไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับเห็นไหมครับว่าแสงสีส้มๆที่ออกมาตรงนี้ ผมให้ดูนะครับ ไม่มีแสงที่ออกมาเลยแสงอ่อนมากก็คือเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือของเดิมจากโรงงาน ยังไม่เคยเปลี่ยนมาที่ไหนนะครับเปิดไฟหน้ามาตอนนี้เราจอดรถ ห่างจากกำแพงในระยะ 7.5 เมตรเราใช้ 7.5 เมตรเป็นเกณฑ์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงใช้ 7.5 เมตรเป็นเกณฑ์นะครับมาดูนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมา รถของท่านผู้ชมนะครับสามารถนำมาวัดเกณฑ์ตรงนี้ได้ จอดห่างจากกำแพง 7.5 เมตรแล้วมาวัดค่าแสงครับว่าหน่วยเป็นลักนะครับตอนนี้เนี่ยแสงเนี่ยให้ค่าแสงเท่าไหร่และรถที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานจะต้อง 900 ถึง 1,000 ลักขึ้นนั่นหมายความว่าทางศูนย์บริการของเรามีการทดสอบแล้วว่าถ้าเราวัดในระยะ 7.5 เมตร 900 ลักถึง 1,000 ลักนั้นไม่ว่าจะพื้นลาดยางพื้นยางมะตอยหรือออกต่างจังหวัดพื้นลูกรังฝนตกถ้า 900 1,000 ลักขึ้นรับรองว่าทุกถนนคุณขับแล้วรู้สึกปลอดภัยไม่ระแวงเส้นทางเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับว่าวัดได้เท่าไหร่ลำแสงที่เห็นแค่ตรงช่วงนี้นะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแสงมีค่าแสงอะไรนี่ครับท่านผู้ชม นี่ฮะ240 กว่า 240 กว่าเท่านั้นนะครับ ข้างนี้แทบไม่เห็นเลยนะครับนี่ฮะ200 ไม่เกิน 300 ด้วยซ้ำนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายมากๆ200 กว่าคราวนี้พอเรามาเห็นว่าแสงเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า1นะครับประเภทของหลอดไฟที่หลอดเป็นหลอดเดิมฮาโลเจนอยู่ตอนเนี้ย ทำให้ความร้อนเกิดขึ้นภายในโคม reflector ในเรื่องของการฉายแสงจะละลายเลยทำให้แสงไม่พุ่งและแสงไม่กระจายจะทำให้แสงไม่คมชัดแบบนี้และดูนะครับคันนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดพอไฟไม่สว่างนะครับจะเห็นว่า มีการตั้งระดับไฟที่ไม่มีมาตรฐานก็แปลว่าเจ้าของรถเองนะครับคิดว่าไฟไม่สว่างเกิดจากในเรื่องของการตั้งระดับไฟก็เลยลองตั้งดูแสงทิศทางเลยไม่ได้เลยไม่ได้ทิศทางเลยนะครับมั่วไปหมดเลยเดี๋ยวดูนะครับเปิดไฟสูงให้ดู นี่ครับไฟสูง ไฟสูงที่ยังเห็นอยู่ตัวนี้ก็คือมันออกจาก reflector นะครับก็เลยยังสว่างอยู่แต่ในตัวเลน projector ที่ส่องออกมาเป็นไฟต่ำมองไม่เห็นละและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการแก้ไขของคันนี้ถ้าแก้ไขออกมาแล้วนะครับจากค่าแสงไม่เกิน300แก้ไขแบบไหนวิธีอย่างไรแล้วออกมาแล้วจะสว่างแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ